โอ้มีจดหมายเข้า ไปดูหน่อย สวัสดีครับ ผมนายรัฐศักดิ์ ชนะกุลนะครับ วันนี้จะมาอธิบายหลักการทำงานของจดหมาย หลักการทำงานมีอยู่ว่าเมื่อเราใส่จดหมายเข้าไปในกล่องจดหมายนะครับ เซ็นเซอร์ก็จะทำการตรวจจับ จดหมายที่เข้าไปนะครับ แล้วก็ เซ็นเซอร์จะส่งข้อมูลไปยัง Node MCU ที่อยู่ภายในกล่องนี้นะครับ แล้วก็ Node MCU ก็จะส่งข้อความแจ้งเตือนไปยังไลน์ของเรานะครับ ครับ มาลองกันอีกครั้งนะครับ นี่ครับ